มีน้องๆขอมาให้เปิดกล่อง Baby Three Mini หน่อย งั้นวันนี้ก็จัดไปเลยค่ะ ไหนมีน้องๆคนไหนได้ทำตามในคลิปที่สอนไปแล้วบ้างมารายงานตัวให้ดูหน่อยค่ะ
ออก
งั้นเรามาเริ่มเปิดกันที่กล่องแรกกันเลยนะคะ ข้างกล่องก็จะมีตัวให้เราลุ้นนะคะ แล้วก็ยังมีตัว Secret อีกด้วยมาเริ่มกันที่กล่องที่หนึ่ง มาดูซิว่ากล่องนี้เราจะได้ตัวไหนกันอะชึบอะชึบกล่องแรกออกมาก็ร้องไห้เลยนะ กล่องนี้ก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ งั้นเรามาดูกล่องที่สองกันเลยดีกว่า ไหนดูซิว่าจะมีแววได้ secret บ้างไหมหน่อยขอลุ้นหน่อย
ขอลุ้น อือแหงแหงออกมาร้องไห้อีกแล้ว
กล่องนี้เราก็ได้เป็นหมานะคะทุกคนเราไปลุ้นกล่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
งั้น
กล่องที่สาม อุ๊ย กล่องนี้ดวงดีเป็นบ้าเลย
พังเขาแล้วไอ้ยะ
ได้ secret เลยนะทุกคน
อุ๊ยดีใจอ่ะ
อย่าลืมตัวอย่าลืมตัวนี่ของเล่นลูกนะเราไปต่อกล่องที่สี่กันเลยค่ะ
งั้น อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ขอให้น่ารักขอให้น่ารัก
อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ต้องท่องคาถากันเลยทีเดียวนั่นไงท่องคาถาแล้วได้ผลได้คาปิบาร่าไปเลย
นั่น งุยน่ารักไม่ไหว
งั้นเราไปกล่องที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ
โอมสาธุมือกำลังขึ้นมือกำลังขึ้น
โอมสาธุนั่นไงทุกคนได้ secret มาอีกแล้วเรียกว่าอะไรดีน้องกบทองละกันตาโกดมาเลยนะต่อกล่องที่หกกันเลยดีกว่าค่ะกล่องสุดท้าย
เรียก ไป เงอโอ้ยใจละลาย
กล่องนี้เราได้ตากิ้งมาเลย เป็นน้องแมวเหมียวนะคะทุกคน ต่อไปเราจะมาทำกล่องสุ่มอะไรดีอีกนะ